สวัสดีค่ะพ้อกับสกายมักเลาะอีกแล้วค่ะ น้องสกาย สวัสดีครับ โอ้ย มันหนาบูดเถอะเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ตลาดประมงค่ะ ตลาดโอ้ยสดๆอีหลีตอนนี้ สดสดอีหลีค่ะ ปลดจากมองจากอวนจากแหเลยพี่น้องเมื่อกี้ละโอ้สดๆเลย มาพุ่นนะ สดจริงๆ โอ้สดอีหลีค่ะ สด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  ลอยดิ่งดิ่งเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจด้วยค่ะเด้อสกายมักเลาะค่ะ ตอนนี้เราพากันมาย่างตลาด ของสดค่ะ โอ้กั้ง กั้งสดโอ้กั้งก็มี โอ้โห สดมากมาก กุ้ง <laughs> กุ้งกุ้งกุ้งปลาปลา อะไร ปลาหมึก อันนี้ก็สดนะ
200จะอร่อยนะ
อันนี้ปู
ปูไข่
ปูไข่อ๋อ ปูไข่ อันนี้มะม่วงทะเล <laughs> มะม่วงทะเล
มานี่
ไปเดินเดิน สดจริงๆค่ะ แกะออกจากหม้องเลยพี่น้องนี่แกะออกจากหม้องแกะจากอวนพุ่นนะเต็มหนึ่งละ
ปูมัน
แบบเยอะเลย
วางอยู่ดอกปูมัน
อันนี้ปลาแห้งที่ว่าเจ้าว่าเจ้าอยากได้นะ
เออ
อันที่ปลากลมๆ ลองอีกบ่ <laughs> อ๋อ อ๋อ อันนี้กุ้งบ่ ว่ามันจะลองอันนั้นอีก ว่าจะลองอันนั้นอีก เออ เก่งเนาะ กินได้เฉยเลย นี่ไงปูน้องกาย ปูสดๆนะนี่นะสดจริงๆ เต้นดงๆเลย เห็นไหม อะไรนะ
เต้นมันอยู่
ไม่ได้เต้น เอ้า มันก็เต้น มันก็เต้นตัวนะ
ตั้งดองมีนะจ๊ะ
อันนี้อาหารดองของดอง
น้ำปลาร้อยเดียวกันเลยค่ะ
ของดองค่ะ กุ้งดอง หมึกดอง กั้งดอง ไปเดินเด็กๆเดินเดินเดิน เดินมาเดินมา อันนี้คืออะไร
อืม
ปลานี่ไหมปลาทูมัน
ปลาทูมัน
อ๋อ ปลาทูมัน เออไปอัน นั่นเนี่ยตัวหน่อยก็มีเนาะ ปลาทูมัน
ไหนมัน
อะไรหอยใหญ่ หอยเหรอ โอ้หอยตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย สดสดอย่าไปจับมันลูกอย่าไปจับมันหอยหอยไปเดินเดินไป เอาสุดแล้วบ่
กลับเพื่อนบ่มีหยังว่าซั่นเบิดละ
คุณเลยเขาเจ้ากำลังกดอยู่คุณไม่ใช่ล่ะ คุณ โอ้ นี่เขาลงไปได้เด้อล่ะนี่ นี่ไงเดินไปทางนี้นะ
อะไรคะ
สดจริงๆเลย เห็นไหมเห็นไหมค่ะ
หายไปแล้วเฟิร์ส
เห็นไหมคะ เพิ่นกำลังอันปลดออกจากง่องปลดออกจากอัน
มัน ไอ้มาถ่ายอยู่
นั้นเลยค่ะนั่นนะ
เออ
เออ
สดๆเลย
สดๆเลย ไม่เดินเดินไปทาง นี่ค่ะ
อืม
โอ้สดๆจริงๆเบิ่งนะคะพี่น้องคุณนะ
อืม
คุณนะ ปลดออกจากแหออกจากง่องออกจากอวน สดๆจริงๆนี่ล่ะสดอีหลีค่ะ คุณนะ สดจริงๆเพิ่งขึ้นจากเรือนะคะเนี่ยเพิ่งขึ้นจากเรือคุณค่ะ
ปูก็ได้
โอ้จะมาหลายค่ะคุณ <coughs> คุณเราก็จังกำลังอกปลด เพื่อสิปลดแล้วเนาะ นั่งปลดจังสิแล้วติ
เออมีวิธีเล่น มีแต่ขอ
เออมีแต่ขอปลดปลดปลดออก
โอ้คนง่ายๆเนี่ย
เออเพื่อสิปลดออกได้แต่ละอันเนาะแต่ละตัว คุณนะ โอ้มีวิธีปลด โอ้คุณนะ จริงๆ สดไตงมๆเลย
นี่ยังไงนี่ยังไง
ฮะ
นี่ยัง
อืมนี่ก็ถิ่มใจถิ่มใจ ไปเดิน ไปเดิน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  อันนี้ก็สดลอยดิ่งดิ่งอยู่
อืม
ฮะ มันไข่โอ้ไข่ไข่
ปู
ปูไข่
ปูมันไข่ปูไข่อีกแบบนึง
ลอยดิ่งดิ่ง เอ้าก็บ่แม่นอันนี้บ่
บ่ไข่มันสิตัวสิเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
บ่แม่นอันเดียวกันบ่เสร็จแล้วเขาไปหอดใจละ
ฮะคนละหารถ
มันขึ้นรถแล้วบ่ สดจริงๆค่ะ ในวิธีปลดเขาเจ้าเห็นบ่
เอาในขวดนะ
นั่นนั่น ดูดูดู
เอาในขวดแก้วนะไม่เอาในขวดเทนะ
เห็นบ่เห็นบ่ นั่นน่ะ
เอาในขวดแก้วนะ
นั่นน่ะเขาเจ้าเพียดีเลย
เจ้าสางม่องสนอกนั่น
อ๋ออันนี้มองบ่เขาเจ้าอะไร
เจ้าอัน
อ๋อ
บ้าน
ไม่เอา
สางเขาเอิ้
เฮาเอิ้น
ในขวดแก้วอะ
นสาง
สางม่อง
ขวดที่เขาเปิด
เอิ้นสางมอง
บ้านเฮาเอิ้น
อะไม่เอาในขวดใหญ่ๆอะ
บ้านเฮา อ๋อทำความสะอาดเนาะ เขาเอิ้นทำความสะอาด เขาเรียกทำความสะอาดมอง ตลาด ประมง ตลาดประมงอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ยาอะไรค่ะ
ขอมาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะคะ
กองค่ะปลากระเบน
<coughs> ถามดู
ตัวนี้ดิ
กิโลละ650
เออนี่แหละอยากได้ตัวนี้แม่นบ่
แต่เป็นกิโลนะคะกิโลละ 650
อ๋อกิโลละ650
ขีดละ65ง่ายๆจะซื้อกี่ขีดก็ได้ค่ะ
อืม อืม อันนี้กี่ขีดคะเนี่ย
ขีดครึ่ง
ขีดครึ่ง
จ้ะ เนี่ยค่ะมีเลือกอยู่
อ๋อ
เยอะอยู่ฝั่งนู้นก็มีอยู่
ฝั่งนั้นก็ไม่ <laughs> เอาไหม
เดี๋ยวเผื่อลูกค้าจะซื้อไปกิโลมีนิด
เอาไหม
ขีด
เดียว
เอา 2 ขีด
หนึ่ง ก็เอาขีดหนึ่ง
2 ขีด3 ขีดก็ได้
ได้หมดได้หมดตกขีดละ 65
เออก็ร้อยหนึ่งนี่แหละเอาร้อยหนึ่งนี่แหละเอาถุงเอาไปลองไปซิมลองก่อนเออ เอาถุงเดียวนี่แหละ
เอาร้อยหนึ่งก็เอา
มาดู ตลาดประมงของสดแต่ว่ามาซื้ออาหารแห้งค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อจะหอดบ้านเฮาอย่ามันเน่า
เจ๊พอตามนี้เลย
อย่างมันเน่ามันบูดนะคะก็เลยต้อง
เอาไปเลยแถมเลย
ซื้ออาหารแห้ง
แถมได้ไหม
ขอบคุณอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจด้วยค่ะเด้อสกายมักเลาะค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ